สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family นะครับผม วันนี้มาแบบกระเซาะกระเซิงหน่อย บ้านใครพายุเข้าเยอะมาก เยอะบ้างไม่เยอะมากสิ บ้านใครพายุเข้าเยอะ แล้วก็เนี่ย ดูดิ นี่ในล้าวงัวนะพายุเข้าแล้วก็มันถอนโคนต้นไม้แบบเนี้ย ในล้าววัวไงวันนี้พี่ก็ต้องมาตัดข้างบน มีแต่งาน <laughs> ฝนไม่ตกก็แล้งไม่มีหญ้าให้วัวกินฝนตก ก็ชุ่มฉ่ำนะครับหญ้าเริ่มแตกยอดอ่อน แต่ฝนมาไม่มาเปล่าเอาลม มาด้วยพอดินมันชื้น พอพายุมาลมมาต้นไม้ก็โค่นวันนี้ก็ต้องมาโค่นต้นไม้นะครับผมช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปเนาะ เพราะว่า เนี่ยมีงานจุกจุกจิกจิกเดี๋ยวโค่นต้นไม้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันนะครับเรื่อง ของไก่ นะครับผมไก่จะไข่ตอนไหนนะครับไข่กี่ใบนะครับแม่ไก่ต้องไข่เยอะแค่ไหนไข่กี่วันแล้วต้องขึ้นฟักถ้าเกิดไข่แล้วยังไม่ฟักต้องทำยังไง นะฮะแล้วก็ นั่นแหละสัพเพเหระนะครับคือ FC ใหม่ๆเขาถามกันเข้ามาเยอะนะครับผมว่าไก่นะครับเกี่ยวกับแม่ไก่แล้วก็ไข่นี่แหละนะ โอเคเรามานั่งตอบกันแป๊บหนึ่งขออนุญาต โค่นต้นไม้แป๊บ โอเค หลังจากที่เราเกริ่นกันไว้นะครับว่าวันนี้นะครับเราจะมา คุยกันเรื่อง แม่ไก่นะครับที่ มีปัญหาคือแม่ไก่ที่FC ถามเข้ามาว่าไม่ยอมขึ้นฟักไข่มีเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับผมแล้ว แม่ไก่ในช่วงระหว่างไข่นะครับ <coughs> จะมีอาการเป็นอะไรได้บ้างนะครับผมก็ฟังไว้นะครับผมเอาไว้เผื่อข้อใดข้อหนึ่งนะครับไปตรงกับเรานะครับก็อย่าไปตกกระจายมันมาก อย่าไปตกกระจายนะฮะอย่าไปตกใจมันมากนะครับผมเพราะว่า มันก็เป็นธรรมชาติของเขานะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะจากคำถามข้อแรกนะครับผมคือแม่ไก่ไข่ แต่ยังไม่ยอมฟักไข่นะครับผมแม่ไก่ไข่แต่ยังไม่ยอมฟักไข่นะครับเกิดจากอะไรอย่างนี้นะครับคือบางครั้งเนี่ยแม่ไก่บางตัวเขาจะไข่วันเว้นวันนะครับผม ข้อนี้แม่งตอบรวมไปเลยหลายๆข้อนะครับว่าทำไมแม่ไก่ไข่หยุดๆนะครับผมบางตัวเนี่ยแม่ไก่เขาจะไข่วันนะครับเว้นวันหรือ วันเว้น2วันนะครับผม ก็จะเป็นเรื่องปกติธรรมชาตินะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยแม่ไก่เขากินอาหารนะครับไม่เพียงพอรู้สึกว่าร่างกายไม่สมบูรณ์หรือว่าไข่เนี่ยครับมันยังไม่ตกลงมาที่รังไข่นะครับเขาก็ยังไม่มีไข่ที่ จะ ผลิตไข่ออกมาได้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรมากมายนักนะฮะก็จะเป็นไข่แบบว่าเดี๋ยวพอเขาไข่หมดตับนะครับผมรู้ว่าเขาไข่เสร็จแล้วนะครับก็ไม่ใช่ว่าไข่เสร็จแล้วสมมติแม่ไก่ตัวนี้ ไข่อยู่ที่8ฟองไม่ใช่ว่า ฟองที่8ไข่ปุ๊บเขาจะฟักเลยนะฮะ เขาจะค่อยๆปรับสภาพแล้วขึ้นมาฟัก สักประมาณวัน2วันนะฮะแล้วเราจะเริ่มรู้ได้ไงว่าแม่ไก่ จะเริ่มฟักไข่นะครับผม เราจะรู้ได้ยังไงว่าแม่ไก่จะเริ่มฟักไข่ให้สังเกตครับผมถ้าวันใดนะครับที่แม่ไก่หายไปจากคอนที่เขา จุดที่เขาเคยนอนประจำเนี่ยนะฮะให้ไปดูที่รังไข่ที่เขาไข่นะครับผมในเวลากลางคืนนะถ้าเกิดเขาจะเริ่มขึ้นฟักไข่เนี่ยเขาจะไม่นอนที่คอนเขาจะมานอนที่รังไข่แทนนะฮะคือกลางวันอาจจะเห็นเขาเดินเตะๆอยู่แบบว่าปกติเป็นไก่หากินปกติทั่วไปนั่นไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับผมแต่พอตอนกลางคืนเนี่ยเขาเริ่มขึ้นไปนอนในรังไข่ของเขา นั่นแสดงว่าแม่ไก่ตัวนี้เริ่มจะขึ้นฟักไข่แล้วข้อต่อมานะครับแม่ไก่ไข่ทิ้งช่วงกันแต่เผอิญเป็นแม่ไก่ที่ไข่ดกคือไข่อยู่ประมาณ 10 ฟอง ถ้าเกิดไข่วันเว้นวันเนี่ย10 ฟองก็จะใช้เวลาถึง 20 วันนะครับแต่ถ้าเกิดบางแม่เนี่ยไข่ถึง 14-15 ฟอง ก็จะใช้เวลาบวกเข้าไปอีกนะครับเป็น 30 วันก็ใช้เวลาเป็นเดือนใช่ไหมกลัวไข่จะเสียนะครับจะมีวิธีคือ1ถ้าเกิดเป็นหน้าหนาวหรือหน้าฝนไม่ใช่ปัญหาครับไข่มันก็จะ ไม่เสียทั้งหมดใช้ก็ต้องช่องพี่ต้องบอกคำว่าไม่เสียทั้งหมดนะครับผมเพราะว่า ไม่สามารถที่จะไปฟันธงได้ว่าไข่มันจะไม่เสียเลยหรือว่าฟองแรกฟองที่1ฟองที่2ฟองที่3มันจะไม่เสียนะครับผมแต่มันจะไม่เสียทั้งหมดนะฮะแต่คราวนี้ถ้าเกิดเป็นในหน้าร้อนนะครับหรือว่าเราอยากจะถนอม ไข่ไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับก็ง่ายๆฮะแค่เอาไข่มาแล้วก็เอากระดาษหนังสือพิมพ์มาห่อเขาไม่ให้ห่อทีละฟองนะก็เอามาถ้าเกิดมี5ฟองก็เอามา5ฟองแล้วก็เอากระดาษหนังสือพิมพ์รองเขาไว้ใช่ไหมครับแล้วก็เอาเข้า ตู้เย็น ไม่ใช่ช่องแช่แข็งนะตู้เย็นชั้นที่เขาใส่ผัก ชั้นเก็บผักนะครับผมก็จะเก็บไว้ได้ ในระยะเวลาเกือบ1เดือนเอาเป็นว่าไม่เกิน1เดือนนะครับผม ก็จะยังใช้งานได้อยู่นะครับต่อมานะครับแม่ไก่ที่ไข่ แล้วไม่ไข่แค่ 2-3 ฟองแล้วไม่ยอมไข่อีกเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมชาตินะครับเพราะว่าบางแม่เนี่ยอาจจะ ยังเป็นแม่สาวนะครับหรือว่าเป็นการไข่ที่เร็วเกินไปหรือว่าเขายังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่ดันทะลึ่งไข่เขาก็จะไข่ทิ้งแค่ 3-4 ฟองแล้วเขาก็จะไม่ฟักนะครับผมนั่นก็เป็นผลดีกับเราด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเขาฟักเนี่ยมันก็แค่3ฟองนะครับ2ฟอง3ฟองแบบนี้หรือ4ฟองเนี่ยมันก็จะเสียเวลาเราเปล่าๆนะครับ ก็เก็บไข่ตรงนั้นแหละเอา มาทำกับข้าวกินไปซะนะครับแล้วก็บำรุงเขาใหม่แล้วก็ปล่อยเขาอยู่กับธรรมชาติหรือว่าถ้าเกิดเป็นไก่ที่อยู่ล็อกก็บำรุงเขาให้สมบูรณ์นะครับเต็มที่แล้วก็เดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งเขาก็จะขึ้นไปไข่ ตามปกติเองนะฮะ คราวนี้มาถึง อีกกรณีหนึ่งคือทำไมแม่ไก่ไข่แล้วไม่ยอมฟักนะครับผม มันก็จะมีสาเหตุคือหนึ่งแม่ไก่ไข่เสร็จแล้วมีเขารู้สึกว่าไอ้ตรงที่เขาไข่เนี่ยมันไม่ปลอดภัยนะครับผมมันไม่ปลอดภัยสำหรับเขาหรือว่าเขารู้สึกกังวลใจถ้าเป็นแม่เปรียวๆเนี่ยเขาก็จะ ไม่ฟักหรือว่าเป็นแม่ที่มีความรู้สึกเปราะบางนะครับเขาก็จะไม่ฟักตรงนั้นนะครับผมหรืออาจจะมีอะไรไปกวนเขาในตอนกลางคืนนะครับอาทิเช่นอาจจะมีงูนะครับงูไปเลื้อยงูแล้วก็ไม่แน่ใจไงนะครับพี่เอฟก็ไม่แน่ใจว่างูบางอย่างมันก็ไม่กินไข่แต่บางอย่างมันก็กินไข่นะฮะบางอย่างก็คือจ้องจะไปเล่นงานแม่ไก่ในจังหวะที่แม่ไก่เขาอาจจะหนีทันหรือว่าเลื้อยผ่านนะครับมีกลิ่นติดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไก่เขาจะได้กลิ่นหรือเปล่านะฮะแต่อาจจะมีอะไรไปกวนเขานะครับไม่ว่าจะเป็นงูเป็นหมาเป็น ตัวเงินตัวทองนะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นแม่ไก่ด้วยกันเองนะครับขึ้นไปจิกกวนขึ้นไปจิกนะครับขึ้นไปจิกกวนเขานะฮะเขาก็เลยไม่ยอมฟักไข่นะครับหรือเป็นบางแม่ที่ไข่ในครั้งแรก2ครั้งแรกเนี่ยเจอบ่อยนะครับในกรณีที่บางครั้งเขา ไม่สมบูรณ์นะครับผมไข่เสร็จแล้วไม่ยอมฟัก ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ฟักเลยนะครับผมไม่ต้องซีเรียสนะฮะเราก็เอาเขาออกมา ดูแลปฏิบัติเหมือนเดิมครับบำรุงให้เรียบร้อยปล่อยอยู่ธรรมชาตินะครับผมเสร็จแล้วอีกสักระยะหนึ่งนะฮะเขาก็จะไข่ นะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้พี่เอฟก็เจออยู่นะครับผมไม่ใช่ว่าไม่เจอนะครับแล้วก็แก้ปัญหาไม่ได้คือบางแม่นะครับบางแม่จะเป็นแม่ที่ กินไข่เป็นแม่ที่กินไข่นะฮะแต่พอเราปล่อยอยู่ข้างนอกนะครับพอเราปล่อยอยู่ข้างนอกเขากลับไข่ปกตินะฮะ แต่พอกรณีของพี่เอฟคือไม่สามารถปล่อยอยู่ข้างนอกได้นะครับเพราะว่า ชุดช่วงแรกเนี่ยชุดสองชุดแรกเนี่ยเป็นแม่ที่ดีด้วยนะครับผมชุด2ชุดแรกเนี่ย <laughs> ปล่อยเขาอยู่ข้างนอกแล้วเขาก็จะหารังไข่เองแล้วก็จะไข่นะครับผมแต่ช่วงนี้อยากได้ลูกเขามากเลยแต่ไม่สามารถที่จะปล่อยให้เขาอยู่ข้างนอกได้ เพราะว่าพี่เจี๊ยบปลูกผักไว้เต็มบ้านเลยครับ ตั้งแต่โควิดมาก็พี่เจี๊ยบก็บ้าปลูกผักกินเองนะครับพอบ้าปลูกผักกินเองคราวนี้แม่ไก่ตัวนี้ปล่อยอยู่ข้างนอกเขาก็จะไปคุ้ยเขี่ยแปลงผักเราก็ปล่อยไม่ได้ไงพอปล่อยไม่ได้พี่เอฟก็เลยใช้วิธีการ ขังอยู่กับพ่อไก่1ต่อ1พ่อ1นะครับแล้วก็แม่ตัวนี้1ตัวในล็อกกว้างนะครับ มันก็ไม่ไข่นะก็เลยต้องทำใจนะครับคือบางกรณีที่เรารู้ปัญหาแต่เราไม่สามารถแก้ไขได้เราก็ต้องทำใจนะครับผมเพราะว่าแม่นี้เนี่ยก็จะไม่ไข่นะครับผมแล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งคือหนึ่งเป็นแม่ไก่ที่ไม่กินไข่ นะแต่ก็ไม่ยอมไข่ นะครับผมเป็นแม่ไก่ที่ไม่กินไข่แต่ก็ไม่ยอมไข่คือพอโดนขังจะมีแม่ที่เป็นแบบว่าศิลปิน นะครับพอกูโดนขังแคบๆกูไม่ไข่ เข้าใจปะแต่กูก็ไม่ได้กินไข่นะคนอื่นตัวอื่นไข่ก็กูก็ไม่ได้สนใจก็เรื่องของมึง แต่ พอกูโดนตัวผู้ทับเยอะๆกูก็ไม่ไข่เพราะว่า ฟีลลิ่งไม่ได้อารมณ์ไม่ได้สถานที่มันไม่เหมาะกูก็ไม่ไข่แบบนี้นะครับ พอเราปล่อยไว้ข้างนอกเดี๋ยวเขาก็ไปหารังไข่ของเขาเองคือแม่พวกเนี้ย เราอยู่กับไก่เราต้องดูครับผมเราต้องดูต้องศึกษาต้องใจเย็นๆว่าแม่นี้เนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับผมลองดูพอเราขังแล้วเขาไม่ไข่ถ้าขังแล้วเขาไม่ไข่ เราก็เอาเขาออกมาไว้ข้างนอกดูซิจับตอนกลางคืนจับขาจับขังจับนอนที่เราจับได้ตอนเช้าเราก็จับมาให้ตัวผู้ทับเสร็จแล้วเราก็ปล่อยถ้าเกิดเขาหารังไข่ก็โอเคปล่อยเข้าไปนะครับผมบางแม่ใช้โอ่งกูไม่ไข่กูจะไข่ในตะกร้าอ่ะเราก็ต้องดูนะครับเราก็ต้องดูเตรียมไว้ครับว่าเราลองเอาโอ่งใส่ไปซิเขาไข่ไหมอยู่ในโอ่งเขาไม่ไข่ลองเอาโอ่งออกแล้วใส่ตะกร้าดูซิ เขาไข่ไหมไข่ก็แล้วไปก็โชคดีไปแต่คราวนี้ลองดู เอาโอ่งวางไว้กับดินแล้วเขาไม่ไข่ลองเอาโอ่งยกขึ้นสูงสิเอาวงล้อสัก2วงเขาไข่ไหมอย่างนี้นะครับ เขาก็อาจจะขึ้นไปไข่ในโอ่งนะครับหรือบางกรณีเอาโอ่งก็ไม่ไข่เอาตะกร้าวางสูงก็ไม่ไข่ ก็ลองจัดเอาอิฐบล็อกมาวางให้อยู่กับดินนะครับผมเอาอิฐบล็อกมาวางเป็นสี่เหลี่ยมให้อยู่กับดิน บางทีเขาก็อาจจะไข่กับดินอย่างนี้นะครับผมเราก็ต้องดูนะครับเราต้องใจเย็นๆลองดูเปลี่ยนสัก 3-4 แนวทางนะครับลองศึกษาดูนิสัยใจคอของแม่ไก่ตัวนั้น นะครับแม้กระทั่งการกินอาหารนะครับแม่ไก่ของพี่เอฟเนี่ย <laughs> คือมันจะมีอยู่ 3-4 แม่นะครับที่เป็นแม่ทุนหัวนะฮะ หนึ่ง ตอนกูยังไม่ไข่กูกินข้าวเปลือก ตอนกูกำลังไข่ กูจะกินข้าวเปลือก ผสมอาหารอย่างนี้นะครับผมตอนกูฟักไข่ กูจะกินข้าวโพด ตอนกูไข่เสร็จแล้วพากลูกกูไป กูจะกิน3อย่างรวมกันข้าวโพดข้าวเปลือก หัวอาหาร มีนะครับผมทำไมพี่เอฟรู้เพราะว่าตอนเราเอาข้าวโพดมาโยนมันไม่กินอ้าวเราลองเอาข้าวเปลือกมาโยนให้มันกินนะเราก็โยนข้าวเปลือก พอเราโยนข้าวโพดมาให้ไม่กินโยนข้าวเปลือกให้ไม่กินโยนหัวอาหารให้อ้าวกินอย่างนี้นะครับพอเราโยนไป3อย่าง มันก็เก็บกินหมดอย่างเงี้ยก็คือก็แล้วแต่เขาจะเปลี่ยนอารมณ์ตามเข้าไปนะครับผมถ้าเกิดเรามีเวลาเราอารมณ์ดีนะครับเรายังไม่เครียดเราก็ตามใจเขาหน่อยนะครับแต่เจอบางช่วงอย่างช่วงหน้าร้อนอย่างเงี้ยของพี่เอฟนะครับคือโรยไปมึงไม่กินไม่กินช่างมึงมึงไม่กินก็ตายไป อย่างนี้นะครับผมก็เขาก็จะกินเท่าที่เราโยนไปบางทีเขาก็กินแต่กินน้อยกินเม็ด2เม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เขาก็จะฟื้นตัวช้านะฮะแต่ถ้าเกิดเราต้องการผลผลิต ที่มันต่อเนื่องกันเราก็ต้องดูแลเขานะครับให้เขาสมบูรณ์ที่สุดนะโอเคนะครับสำหรับที่เอ่ยมาเนี่ยนะอาจจะครบบ้างไม่ครบบ้างนะครับผมเจอปัญหาอะไรที่พี่เอฟบอกในคลิปนี้ยังไม่ตรงก็ถามเข้ามานะครับก็เอาที่พี่เอฟเคยเจอแล้วก็พี่เอฟนึกได้นะครับผมหยิบอุปกรณ์มาอ่านก็เนี่ยก็หยิบมาทำคลิปแล้วก็มาพูดเท่าที่ทำได้จำได้นะครับ คือบางอย่างที่จดไว้แล้วก็จำลืมนะฮะก็ลองดูนะครับว่ามันครบหรือว่ามันตรงกรณีที่เพื่อนๆเจอไหม หรือที่ FC เจอไหมนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดเป็นอีกกรณีหนึ่งที่ยังไม่เจอก็ทักทายถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวก็จะ ตอบให้นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย